ต้องเทใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วค่อยกลับด้านแบบที่ยาเลนทำแต่ของยาเลนคือน้ำมันมันไม่เยอะก็เลยสามารถกลับด้านได้เลยค่ะ หลังจากกลับด้านเสร็จนะคะก็จะทอดต่อนะคะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านนี้ก็คือสีเหลืองสวยเลยด้วยความที่น้ำมันไม่เยอะเดี๋ยวยาเลนจะใส่น้ำมันเพิ่มลงไปด้วยนะคะโรยลงไปด้านบนแบบนี้เลยค่ะรอให้อีกฝั่งสุกเหลืองดีนะคะ เราก็มาจัดจานกันได้เลย ซึ่งตอนที่เราจะจัดจานนะคะ เราจะต้องพลิกกลับด้านอีกนะคะ เพราะว่ามันจะสวยงามกว่านะคะด้านนี้เลยค่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ สีเหลืองสวยงามลืมบอกไปว่าบางบ้านเขาก็จะใช้ไข่นะคะโรยด้านบนในการทอดรวมกับปลาด้วยนะคะ แต่ว่ายาเลนไม่ได้ใช้นะ หน้าตาประมาณนี้เลย
มาลองทำลูกพลับตากแห้งแบบคนญี่ปุ่นเกาหลีกันครับ ปีนี้ขอลองลุยสักครั้งหนึ่งนะทุกคนว่าจะทำสำเร็จไหมครับ จริงๆผมก็เคยมีลูก
ครับผมสวัสดีครับ
ไปแล้ว แต่วันนี้เนี่ยผมมาทำงานที่สวนครับ
ผมมาเบิ่งแล้วสองคน ไลฟ์สดตั้งบักโดน นี่สองท่านมาสองท่านสองท่านยามแรงๆอยู่อำเภอนางรองนะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ข้างหน้าของเฮาก็คือ แยกถนนหักทักทายคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดียามแรงๆวันอาทิตย์ที่หกนะเข้ามาคอมเมนต์ได้นะพี่น้องทาง YouTube นะถนนไทยแลนด์ แยกถนนหักเลี้ยวซ้ายก็ไปอุบลราชธานีออกขวาก็ไปโคราชไปกรุงเทพโอ้แสงสวยงามมากเลย สวัสดียามแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
แกงแบบนี้ผมก็สิใส่ผักอีตู่ลาวครับแต่ว่าผักแนะนำนะครับ
ทักทายครับผมนี่เข้ามาพูดคุยกันได้ สวัสดียามแรงโอ้เข้ามาเรื่อยๆนะครับผมทางหลวงหมายเลขสองสี่อำเภอนางรองช่วงเวลาหกโมงโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะผู้ใดที่เบิ่งอยู่ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่ารูปแบบคอมเมนต์ YouTube มันเป็นยังไงนะผมบ่ได้ไลฟ์สดจนจนจำบ่ได้นะครับว่าอ่าแพลตฟอร์มของ YouTube เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะตรงนี้ก็อยู่ถึงทางหลวงหมายเลขสองสี่
ไปเรื่อยๆ
ภาพเสียงสัญญาณเสียงชัดบ่ทุกคน
ยี่ห้อใดก็ได้ใส่ได้ครับเดี๋ยวผมจะใส่ผักอีตู่ลาวลงไปนะครับ
อืมอืมอืม
แกง
โอ้แต่มันก็ชัดดีว่ะ ชัดกว่าในเพจอีกเด้อนี่ เวลาไลฟ์สดใน YouTube นะ เส้นทางที่ผม แล่นอยู่ตอนนี้ก็คือ มุ่งหน้าไปทางตัวอำเภอนางรองครับ ทางหลวงหมายเลขสองสี่ กำลังสิกลับโนนดินแดงครับผม มาจากเอ่อมุกดาหาร
ฝั่งนู้นรถเยอะเนาะ
รถเยอะ แม่นเนี่ย อีกจักมื้อสองมื้อเดี๋ยวก็จะมีคนเดินทาง
เขาไปไหนกันนะ
กลับบ้านนะครับ วันหยุด หยุดยาว ทดสอบไลฟ์สด ทักทายครับผม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะผม อ่าไลฟ์ ที่ อำเภอนางรอง
ถนนหมายเลขสองสี่
ข้างหน้าคือสี่แยกวัดขุนก้อง เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยวซ้ายพู้นล่ะ แยกไปรษณีย์พู้นล่ะ ปกติเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ได้ แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศอำเภอนางรองช่วงแลงๆยามแลงๆนะทุกคน สี่แยกวัดขุนก้องออกซ้าย ก็สามารถไปอำเภอละหานทรายได้ ออกขวาก็ไปอำเภอลำปลายมาศได้ เขาจะตรงไป บรรยากาศ บรรยากาศ
ก็ไม่ได้มานานเปลี่ยนเยอะเลยตรงนี้
อืมปกติ
ร้านรวง
ปกติแล่นพุ่นอย่างเดียว
ใช่
เราต้องออกซ้ายแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวออกไม่ได้ ออกไม่ได้ รถมันหลายอีหลีวะ ออกก็บ่ออกวะ พู้นเอาไปออกไอ้เลี้ยวไปรษณีย์ ไอ้เลี้ยว
บขส
บ บขส. ก็ได้ เออ มันออกซ้ายยากเนาะ มันก็บ่ออกหัวมันล่ะ นี่ รถมันหลายเนาะ เดี๋ยวจะพาลัดเลาะไปนำซอกนำซอยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายลงซอย อ่า จริง ๆ ออกซ้ายนี่ก็ได้นี่ เราก็ออกซ้ายนี่ล่ะ เออ พาเลาะไปทั่วทีปทั่วแดนนี่ล่ะ เอ้า เคยมา เคยบ่ เคยเลาะบ่พี่น้อง <chuckles> โอ้ ๆ ๆ อืม ทักทายเด้อพี่น้องผู้ใดที่เบิ่ง อ้าว ว้าว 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 กูค่าไข่แตกบ่ล่ะ <chuckles> นะ เป็นการไลฟ์สดใน YouTube ครั้ง บ่แม่นครั้งแรกดอก แต่ก็โดนโดนปีหนึ่งเที่ยหนึ่งนะ ย้านพี่น้องใน YouTube หาย นี่ก็เขาเอิ้นอิหยังนะ ตลาดไสยาม้าบ่
ใช่
ปึ๊บ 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 สะย่าม้า นะ
ศาลเจ้าพ่อสระย่าม้า
อุ๊บ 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 ขวามือเราก็ศะ ศาลเจ้าพ่อ
วันนี้สระย่าม้าเขาไม่คึกคักหรอก เพราะว่าเขามีตลาดไอ้
อืม ไอ้ตลาดข้างหน้าอำเภอเนาะ
เออ ไม่ ตลาดนั่นน่ะ
แม่นบ่
ตลาด อ่า ข้าง ๆ เอ่อ อะไรนะ ตรงข้าม บขส. นะ
อ๋อ
ตลาดวันอาทิตย์นะ ตลาดนัดวันอาทิตย์
อืม อ๋อ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ
ตลาดนัดนัดใหญ่มาก
เรตติงกระแสการไลฟ์สดใน YouTube บ่คือ บ่คือ บ่มีคนเบิ่ง นี่
<chuckles> อยากกินไอติมเหรอ?
บ่แม่น ตึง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  เออ นี่นะซอยน้อยๆแน่ๆในอำเภอนางรองทุกคน
อันนี้ซอยเก่า ซอยโบราณเขา
ซอยเก่าซอยโบราณเลยใช่ไหมนี่
อา
จริงๆเราตรงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะออกซ้าย เพื่อที่จะไปเลาะๆแหละๆหน้าตลาด
บขส. เล็ก
บขส.น้อย นี่ โอ้ มื้อนี้บ่คึกคักปานใด แสดงว่าคนไปวันอาทิตย์หมดเนาะ
ใช่ ไปนู่นหมดแล้ว
ผู้ใดที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับ ไลฟ์สดในอำเภอนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ เออ จอดจั่งซี้เลยบ่ จอดได้อยู่ติ คือมันจอดจั่งซี้ คือแน่นอนแท้
ซอยนี้เขา the best อยู่แล้ว
อืม มันจะออกขวานะครับ ถ้าออกซ้ายก็ไปทางหลวงหมายเลขสองสี่คืนนะครับ ถ้าตรงไปก็ไปได้ก็ได้ครับผม อยาก ไปแม่ รถเขาจะเลี้ยวนะ เออ รถเขาเลี้ยว เออ บรรยากาศ ระวังรถเด้อ อีหล่าเด้อ นี่ก็ขึ้นมา เดี๋ยวจักหน่อยก็เป็นทางหลวงหมายเลขสามสี่แปด แล่นไปอำเภอโนนดินแดงนะทุกคน เราไปเขาช่องตะโกพุ่นล่ะ นะ ผมจะขอไลฟ์สดอีกสักห้านาทีเนาะ เบิ่งทรงแล้วเรตติ้งหรือกระแสในช่อง YouTube นี่บ่ปานใดบ่ปานใด เออ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ บ่มีคนเบิ่งนะครับ เพราะส่วนหลายคนจะนิยมในเพจเนาะ เพจ เพจถนนไทยแลนด์เท่านั้น
ใกล้จะหนาวแล้ว จะมืดไว
มืดไปหกโมง ห้าโมงหกโมงมืดละ
ใช่ เนี่ยหนาวแล้ว
แต่บรรยากาศดีมากเลย
หนาวแล้วก็จะมืด
แสงสวย
ไม่ฝนแล้วมั้งฝน
ถ้าเบิ่งมื้อเช้าแล้วเย็น
หมดแล้ว
เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เรตติ้งใน YouTube ดับ